วีอิ้งคือแบรนด์ไทยแบรนด์เล็กๆนะครับที่มีความฝันอยากจะสร้างรองเท้าแตะสำหรับวิ่งมาราธอนที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล จึงได้พัฒนารองเท้ารุ่นนิรันดร์ขึ้นมานะครับซึ่งเป็นรองเท้าระดับ super sandal ที่มีแผ่น carbon plate เป็นรุ่นแรกของโลก โดยใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า V-Pro นะครับซึ่งเป็นโฟมที่มีคุณสมบัติเบานุ่ม สามารถรองรับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญมีความทนทานแล้วยังผลิตในประเทศไทยทั้งหมดด้วยนะครับโดยที่เราได้พิสูจน์มาแล้วจากการคว้าแชมป์ในงานขอนแก่นมาราธอนที่ผ่านมานะครับจนเป็นกระแสไปทั่วโลก จนได้รับเชิญจากงาน LA Marathon เราได้ไปออกบูธที่ London Marathon Expo นะครับเป็นแบรนด์แรกของไทยเลย ล่าสุดนะครับเราได้รับรางวัลจาก GFA Award หรือว่า Global Footwear Award 2024 จนพิสูจน์ว่าแบรนด์เราได้รับการยอมรับในระดับสากล วันนี้เรามีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเชิญเข้าร่วมโครงการ Thailand Synergy ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน และผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านนะครับ วันนี้อยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการไทยทุกท่านนะครับ ร่วมแบ่งปันและส่งมอบประสบการณ์ รวมถึงผลักดันนวัตกรรมคนไทยให้เติบโตในระดับสากล บนเวทีแห่งโอกาสเวทีนี้ด้วยครับ